โอเค
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Thanakorn FR75 นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Free Fire
จะอยู่กับ NJBC 6แก้วค่ะ
พี่แกลองเต้นท่านั้นดิ
วันนี้เรามา แคสกันเอาแคสเกมนะคะ วันนี้เราอาจจะหมดคู่นะ
ไม่อะ
เราเล่นเป็นทีม
โหมดทีมแล้วก็นะคุณมีเคล็ดลับที่ทำให้เป็นคู่ได้
เรา
มา
กับโอแมทเลย เฮ้ยแต่เรามีแค่2 คนนะไปสู้กับพวกนั้นอ่ะรู้สึกกับความนะคุณ
โอ้ย ไม่อะ ลุยลุยเราสายลุย แต่ไม่มีบอทเลยนะ เผลอๆอาจจะสุ่มเจอไอ้พวกเราอีก เราขึ้นตรงนี้เลยดีกว่า มีรอยกระจกร้าวด้วย6 5 4 5โอเค ผมจะขึ้นไปตรงนี้ เลยขึ้นเอาขึ้นไม่ได้ HTTP ผมว่าอะไรนะ
เดี๋ยวเราไปห้องแคสเกม
เอาดี ถ้าเราโตนะ
เดี๋ยวเราต้องแคสเกมทุกคนนะ ก็ขอให้ทุกคนมาดันไลค์คลิปนี้ให้ถึง100 ไลค์ เอาแค่50 ไลค์พอ ให้คลิปนี้ถึง50 ไลค์อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำห้องแคสเกม
ถ้าไม่มีเงินเลย
เราต้องอัปเกรดอะไรบ้างนะที่แคสเกม มีคนที่คนดูเยอะ
มีเงินแค่ 20 บาท มีเงินแค่20 บาทเองฮะ แก้มจามนะครับ
แล้วเราเพิ่งซื้อไอ้นี่ไปด้วยนะทุกคนช่องเราต้องอัปเกรดนิดนึงเพราะว่าเราเพิ่งซื้อของไปก็คือ กล้องอะไรนะไม่ใช่กล้อง ขาตั้งกล้องอุ้ยเจอ X8 ค่ะ
เฮ้ยขอหน่อยดิ ขอหน่อยขอหน่อย เอามาให้
แต่นี่ยังไม่มีปืนนะขอแลกปืนได้ป่ะ
มาไม่ได้ศูนย์ก็ได้ เฮ้ยเอาไอ้แปดมาอย่างเร็วเลย เอามาอย่างเร็วเลย เฮ้ยมีคนว่ะไป ไปไป
เรามาติด
มาเนี่ย เราจะลากขึ้นหัวมันได้ บอกแล้วมันแรง
ไม่แต่มันที่มากเลยเนาะ
มาเราไปยิงคน เราไปแล้ว
โอเคก็ไป โอเค
ดาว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 
ไป
โอ้โหกระสุนหมด เฮ้ย
ไปก็ถึงแล้ว
มีAR ปะ
ไม่มีอ่ะพี่หมดแล้ว
เก็บกระสุนก่อน เฮ้ย AR ไป
เนี่ยมาเอาเก็บไปแล้วมา
โอ้
ไป
เฮ้ยมาไอ้ตอนนั้น แตกหนึ่ง แตกสาม
AR ขอได้ปะ
โอ้โหทำไมอ่ะ
โอ้ปืนไม่มีกระสุนแล้ว
นี่ไงAR ฟาดกลับนี่ด้วย เฮ้ยเจอ SMG ว่ะ เอา ฟาร์มากัน
เฮ้ยเจอ XM8 เหมือนกัน เก็บดีป่ะ
ไปขอให้พี่ที่ศูนย์หน่อยตอนนั้นว่าคุณเจอ
เอาไป นี่พี่ใช้สกาเอ็มกับ XM8 ก็คือมาเอา M60 ตรงนี้
พี่ศูนย์ ฟาร์มา XM8 แรงนะ เฮ้ยเจ้าคนเหรอ
เป็นบอทอ่ะ
อยากเจอคนอ่ะ
ปล่อยอ่ะ
มีแต่ XM8 อ่ะ
ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลย อยากได้กระสุนนะคะเอ้ยเราเรียก airdrop ป่ะ
เฮ้ย
มันเรียกว่าอะไร
เขาเรียกไม่ได้ มีคนไหม ไหนบอกเป็นตัว support ให้
ไปฟาร์มของกันมาสิ
ย้ายวอ
วันเสาร์เนี้ยเราอาจจะไม่ได้มา collab กันนะ
วันเสาร์เหรอ
เพราะว่าเดี๋ยวจะไปหาเพื่อน
ไปหาเพื่อนที่ไหน
ที่
เฮ้ยเก็บเสียงว่ะ เก็บเสียงเก็บเสียง อ๋อฮะเอามิส
อุ้ยโดน
ไหนไหนไหน หลังเข้าหลังเข้า
ดาวแล้ว
โอ้โห
XM8 แรงจริงอ่ะ เฮ้ยขอ กระสุนเถอะ
ไม่มีกระสุนเลยศพเนี้ย มีปะ
จะหมดแล้วอ่ะ
มีกระสุนนะ
ก็ต้องขอมาของกระสุนได้
ไม่ได้ ไม่แต่กระโขกสองก็แรงอ่ะ
ขอกระสุนเลยจ้า
โอ้ยมา มันเกิดรบกวนนะครับแต่คลิปนี้จะลงเพราะว่า ขวัญ FR75 แหละเผื่อประตูมาโห
คนขอกระสุน
หรือว่าเพื่อนๆอาจจะไม่ได้ยินก็ได้นะ
กระสุนอ่ะ
งั้นนี่กระสุนมาดิ อาจจะเนี่ยขวัญ FR75 นะครับ
ขอบคุณครับ ไป เราจะมุ่งเลยอ่ะ
โอ้
น่าจะถึงเรื่องจริง
เข้ามาดีกว่า มีเยอะละ อ๋อไม่มี AR เลย
เขาเรียกแอร์โอ้ไม่ใช่แอร์ดรอปลงมาก็เอาเปล่า
ไหนไหน ถ้าเจอ M79 ขอนะ
มีคนมา
โอ้โห
เอาเลยหลังเข้าอ่ะ
หลัง โอ้หัวลากหัว
โอ้อุ้ยเกาะ มีเอพีดีด้วยเปล่า
เฮ้ย ไม่เอาดีกว่ามันยิงช้า เมื่อก่อนปืนแสนโปรด
อันนี้เป็นปืนแสน
ก็ปืนธรรมดา เดี๋ยวจบเกมแล้วถ้าจะเจอบอทนะถ้าเป็นคนเราไม่เอาคาตานะฟัน คลิปก่อนนะครับที่เราลงช่อง NCBTH ใช่ไหม เอ้า เดี๋ยวอะไรอ่ะ เฮ้ยกระสุน เฮ้ยอันนี้ของแต่งอ่ะ
ไม่ตัว
ของแต่ง AW อ่ะ
เอาดิ แต่เราไม่มีเออยู่
เฮ้ยอันนี้มี A ดับเปล่า ดีนะ A ดับอ่ะ มีของแต่ง A ดับ เฮ้ย มีคนเหรอ
คือที่เรา
หัว อะไรนะ ยิงหัวได้อย่างง่ายๆเลย เดี๋ยวขอเก็บกระสุน ผมขอเก็บกระสุนอันนี้
กระสุนจุกๆอ่ะ
โคตรเยอะเลยของเนี่ย
กระสุนจุกมาก100 กว่านัดนะจ้า
เฮ้ย100 กว่านัดอะไร
14 นัดแล้วกัน
100 กว่านัดเหรอ
นี่440เรากระสุนบ้า
อะไรก็คืออะไร
กระสุนก็ไม่มี
นักคุณ124
เยอะ
NC เฮ้ย
เอาดิ
เดี๋ยวรีวิวให้เพื่อนๆรีวิวให้เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆดูนะ ต้องขอบคุณจาก NCBTH นะครับ ที่ให้นะครับ อ๋อมีคนขี่ไปนะ เพื่อนไป
เราได้ airdrop ปะ
มีคนอ่ะ
เอาปะ
โอ้ย ไปยิงไป อ้าว ไหนวะ โอ้โหยิงแล้วหนียิงแล้วหนีเหรอ
ดีแล้วนี่ ลอง airdrop อีกจ้ะ
ยิงแล้วหนีอะไรเนี่ยฮะ ไอพวกสปอตอะ
มาสิลูกลงมา
โอ้ยผมจะยิงมันอะโห
ไม่มา
ทำไมเนี่ยเฮ้ยพี่แก้มแต่น้องคุณเอา airdrop พี่แก้ม
airdrop มาแล้ว
แป๊บนึงนะน้องคุณโยน airdrop ของน้องคุณซ้อนพี่แก้มดีกว่า มาดูดิ airdrop ซ้อนกันจะเป็นไง เฮ้ยพี่แก้มออกมา airdrop ครับ
ก็จะเป็น airdrop
นี่ไงครับเพื่อนๆเราสามารถกระโดดเล่นแล้วคุณเล่นท่าไม้ตายได้อ้อ ผมเล่นท่าไม้ตายได้นะอยากให้ผมเล่นปะ
airdrop มันมาจากทางไหนทุกคน
ผมเรียกอะไร
นี่แล้วมันมาจากฝั่งมันมาแล้วมัน
เฮ้ยพี่แก้มออกแล้ว ตึ้งตึ้ง มา
เฮ้ยมีกองซ่า
เฮ้ย
ปืนโปรดนะจากเราตัวสุดท้ายอ่ะทุกคน
เอายิงหัวโชว์มา สักยกอ่ะ อ้าวอะไรเนี่ย อ้าว แล้วก็สุน AR
นี่เก็บไปเอง อ่ะ
เอา นี่ขอรับหนึ่งก่อน โหยิงแล้วอ่ะอีกตัวนึงอีกตัวนึง
ไม่ใช่เสียงที่ไหน
โอ้โหลากไม่ขึ้น
อาเพียบเลยจ้าทุกคนจ๋า จุดการเด็ก
AR เพียบเลยครับ
ติดเลย
เก็บก่อน
อย่า
หาปึ้งปึ้งเอาไม่ขึ้นเอา
เราเก็บแล้วจ้า
นี่นะครับแอดบอร์ดผม ไป ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขอโทษนะครับ
ติดไปเลยจะไม่ได้
ไป วงเหลือ3 คนนะ
อีก11 คน
เออใช่รวมพวกเราได้
ไม่รู้นะว่าพวกเราจะเป็นตีกัน ทำไม
ถ้าเป็นตี้เต็มก็มันเลยดิ
เป็นตี
โอ้โหกอซ่าล่ะ สองคน
มาตาม
โอ้โห
เอาแล้วอีกตัวหนึ่งอ่ะยิงไปยัง
ยิงแล้วเนี่ยโอ้โห เฮ้ย ห้าวอ่ะ เอาหัวแตกอ่ะ อย่ามาซ่าเหรออย่ามาซ่าอย่ามาซ่า
ไอ้วอมันเอาเลย โอ้ฟาร์มแบบโอ้จุกๆเลย
อย่ามาซ่านะอย่ามาซ่าด้วยอย่ามาซ่ากับธนกร ถ้าโหดได้ก็โหดนะ คิดว่าคลิปเมื่อก่อนเล่นกากนะอันนั้นไม่ได้เอาจริงนะ อย่ามาซ่านะอย่ามาซ่า
โอ้ก็ไม่อยู่ตรงห้อง
หัวนะใครจะมาก็ได้หัว
คนไม่เอากอสี่เหรอ
ไป
คนกอสี่อ่ะ
โอ้โห
เหรอ
ไหน
มีเรื่อง10 คน
10 คนอันนี้พี่แก้มยิงไปปะเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
ไม่ใช่พี่อีกตัวนึง
อ๋อ น่าจะเป็นตัวที่เหลือรอดตัวสุดท้ายอ้าวนั่นไง โอ้เดี๋ยวพี่แก้มก็ยิงมัน เพื่อนไหนเมื่อกี้ รอก่อนรอก่อน
เป่าเต็ม คนไม่เอาเป่าเต็ม
รอทำไม โอ้แย่งตัวผมหาย
ใครอ่ะ ไม่มี
ไม่เอาโห
ไม่รู้นะ
คนแหละมันอยู่แถวๆนี้
ก็เลยแค่สองคนห้อง
ใช่แล้วคุณเห็นอีกตัวนึง
เป็นต่อ
ไหน
มันไปกดไลค์
นี่ หัว
เรียบเลย
ไงล่ะ ลำพักต้าครับ มาเล่นท่ายาเพื่อนๆนะครับ ปังปังอ้า ปังปังอ้าเท่ๆอะ อย่างเท่ครับ อ้าวแอดบอร์ดถลายเพื่อนๆดูครับ แรงเกินอ่ะ ผมสังหาร11พี่แก้สังหาร5ครับผม damage 2,704พี่แก้ม1,068ครับมา
หายไปเท่าไหร่
5คน
ก็เยอะ
เพื่อนๆครับถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ
อย่าลืมไปกดไลค์กด subscribe ช่อง
NCPCH นะครับที่จะมาเล่นกับเรา
ที่จะตาม 3คนค่ะถึงช่อง
มา แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลงคลิปใหม่ มะรืนนี้มั้งมาถ้าไม่มีเสียงรบกวนนะ แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ